ชีวิตสมัยนี้ต้องแข่งกับเวลาแข่งกับปัญหาแข่งกับโรคภัยไข้เจ็บนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเติมพลังให้กับตัวเองในทุกๆวันเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาถึงที่เดิมแล้วนะคะชีวิตอีแจ๋วในต่างแดนลงรถเมล์แล้วพี่น้องจ๋าแปลกๆไหมวันนี้ <laughs> หนาวๆนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นชีวิต เขาเรียกอะไรอ่ะมนุษย์หน้ากากใช่ไหมพลาดไม่ได้นะคะทุกคนจะต้องเห็นหน้ากากอยู่ใต้คางหรือว่าใส่เนาะปลอดภัยไว้ก่อนนะคะตอนนี้ แต่นะวันนี้เราจะมาส่งพลังกำลังใจให้ ทุกท่านนะคะคนไทยไกลบ้านจากความรู้สึกแย่ๆกับอากาศหนาวๆแต่ภาพที่มันสวยนะเราจะมองยังไงให้มันเป็นพลังนะคะตรงนี้เป็นจุดสำคัญเนาะของเราที่จะต้องพยุงสร้าง หัวใจของเราให้มี พลังกำลังใจสู้ไปวันต่อวันนะคะจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวเขาบอกว่านะคะแต่ถ้ากายเหนื่อยล้าและป่วยเมื่อไหร่นายก็แย่เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลทั้งกายทั้งใจ ให้เรามีพลังและภูมิใจในสิ่งที่เราทำนะคะสิ่งที่สุดทุกข์ สุดใจนะคะของคนไทยไกลบ้านก็ความห่วงใยเนาะพ่อแม่เจ็บป่วย ลูกเต้าที่เจอปัญหา และเราไม่ได้อยู่ด้วยนะคะอันนี้เป็นจุด ปัญหาที่เราได้พูดคุยเนาะทุกคนมีปัญหามากับปัญหานะคะแบกภาระหน้าที่ที่มาอยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะ แต่ยายจ๋าอยากบอกทุกๆคนว่านะคะ จงภูมิใจเถิดในตัวเรา เนาะ เราจงมองเราจงย้อนชีวิตนะคะย้ำแล้วย้ำอีกว่าวันนี้เราทำอะไรได้ตั้งมากมาย มาอยู่ตรงนี้นะคะมีได้บ้างไม่ได้บ้างหัวเราะบ้างร้องไห้บ้างหนีไม่พ้น ใช่ว่าเป็นแค่เราคนเดียว เนาะไม่ใช่ ว่าทุกคนจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการ เราก็เช่นกัน จะทำยังไงให้เราไม่ท้อจะทำยังไงให้เรามีพลังในหัวใจ ตรงนี้ต่างหากเป็นสิ่งที่เราต้อง เติมนะคะเนาะสร้างทำให้เรามีคุณค่าในตัวเองหลายๆคนส่วนมากก็จะหวัง เนาะแล้วก็ฝากทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับคนที่ตัวเองบอกว่ารักและให้ทุกคนหรือว่า เพื่อที่จะทำให้เรามีความสุขแต่ถ้าเมื่อไหร่นะคนที่เรารักหรือสามีลูกไม่ว่าใครทางนั้นที่เราหวังแล้วเราช่วยเหลือเขาเนี่ย ไม่ถูกใจเราอันนั้นก็ทุกข์แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องย้อนใหม่เลยนะคะย้อนใหม่เลยเนาะย้อนกลับมาหาตัวเอง วันนี้เราได้ให้ วันนี้เราได้สร้างเราได้ทำสิ่งที่เราอยากทำ ไม่ว่าผลลัพธ์ออกมามันจะเป็นยังไงอย่างน้อยเราก็เป็นคนให้นะคะเป็นคนส่งต่อ จงเอาตรงนี้มาเป็นความภูมิใจ ชีวิตกำไรถ้าคนที่เราดูแลไป เขามีความสุขหรือเขามีเป้าหมายหรือว่าจุดสำเร็จในสิ่งที่เราหวังนะคะเพื่ออนาคตของเขาเองเนาะ สิ่งนั้นก็จะเป็นรอยยิ้มที่ภาคภูมิใจจากตัวเรา อันนี้คือหัวใจคือความจริงนะคะความเจ็บปวดมันเกิดขึ้นจากตัวเราเพราะเราหวังสูง หวังคนที่เรารักให้เขาได้ดีมีความสุขให้เขา ได้ในสิ่งที่เราอยากได้ลองย้อนมองจริงๆสิ่งที่เราหวังเราวาด มันไม่ใช่ความฝันของคนที่เรารัก อันนี้มันก็เจ็บปวดนะคะเหมือนเราเลี้ยงลูกเนาะอนาคตลูกเนี่ยหัวอกคนเป็นแม่ก็อยากให้สบายได้ดีเรียนสูงมีงานทำมีแฟนที่ดีถูกไหมนี่คือความหวังของยายจ๋าเช่นกันนะคะแต่สุดท้าย เนาะชีวิตเขาก็เลือกในตัวของเขาเอง และเขาพลาดเขาเจ็บด้วยตัวของเขาเองแต่เราเป็นหัวอกแม่เราเจ็บยิ่งกว่า แต่ทำอะไรไม่ได้ยิ่งเสียใจตรงที่ว่ายิ่งเตือน ไม่ได้ช่วยเหลือไม่ได้ความเจ็บปวดก็ถึงที่เราแต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องทำใจนะเมื่อไหร่เรานึกเนาะมันเป็นชีวิตของเขาก็เหมือนเราไง เรายังเลือกที่จะเดินหน้า เลือกที่จะวางแผนหรือทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำวันนี้เพื่อครอบครัวก็เพราะเราเลือกเอง เราตั้งใจเองนะคะเจ็บเอง เจอจริง <laughs> คิดถึงทรมานเองนะคะจากที่มาอยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะ ทีนี้พอเรามานึกถึงตรงเนี้ยเราจะรู้สึกเลยว่าเนาะทุกชีวิตมันมี มันต้องเจอมันต้องเจ็บ ในสิ่งที่เขาเลือกเราต้องยอมรับสถานภาพแต่เมื่อไหร่เราปลงนะเรามองว่าจริงๆแล้วนั่นก็ลูกก็คือลูกเราแต่ชีวิตเป็นชีวิตของเขาเราก็รู้สึกดีขึ้นในหัวใจ อันนี้พูดถึงตัวเองด้วยนะคะแล้วก็เรื่องที่แสนจะเจ็บปวดทรมานก็คือช่วงนี้เป็นช่วงโควิดทุกคนกลับบ้านไม่ได้นะคะพ่อแม่เจ็บป่วยเนี่ยไม่ว่าโรคโควิดหรือไม่ก็แสนทรมานอยู่แล้วพวกเรา เมื่อก่อน ตัวยายจ๋านะคะตอนแม่ป่วย โชคดีเราได้ไป เราได้ดูแลมันมีคำสัญญาที่ทำให้เราแป้วแต่พอมาเจอโรคโควิดพ่อไม่สบาย พ่อเสียจนถึงนี่2 ปี กว่าแล้วนะคะถ้าปีนี้ไม่ได้ไปนี่ก็โอ้โหบอกทรมานมากเป็นปีที่3เนาะ ทำให้เรารู้สึกแย่แต่พวกเราต้องอยู่ให้ได้นะคะเนาะพวกเราต้องอยู่ให้ได้บางคนอาจเข้าใจบางคนไม่เข้าใจแต่เราต้องเลือกคนที่อยู่ใกล้ตัวของเรา เพราะ ความจริงชีวิต เรายังต้องรับผิดชอบอะไรมากมาย เราเมียฝรั่งอยู่ที่นี่พวกเราจะคิดถึงแต่ครอบครัวทางเมืองไทยส่วนมากเลยนะคะ คิดถึงทุกๆคนคิดถึงพี่น้องเขาเป็นยังไงช่วงนี้แย่ไหมได้อะไรไหมอย่างเงี้ยมันจะมีความคิดและการพูดคุยส่งต่อจากแม่ทำให้เราห่วงตลอดเวลานะคะแม่ก็เป็นเรื่องที่บอกเล่าสู่กันฟังเนาะแต่กลายเป็นการส่งปัญหาความคิดรู้สึกแย่ๆให้กับลูกสาวโดยไม่รู้ตัวนะคะอันนี้เป็นจุดหนึ่งและแต่พวกเราเข้าใจ เราเข้าใจความรักความห่วงใยของแม่นะคะแต่ยายจ๋าอยากบอกทุกๆคนว่า เราต้องเข้มแข็ง อย่างพี่ๆน้องๆหลายๆคนตอนนี้อยู่ช่วงระหว่าง อยากกลับเมืองไทยตัวยายจ๋านี่สุดใจเลยทรมานนะคะเพราะว่า น้องก็มีแม่ไม่สบายนะคะฟังวิดีโอแล้วก็เศร้าแล้วก็นึกถึงย้อนตัวเองเพราะสิ่งเหล่านี้หนีไม่พ้นกันทุกคนเลย หนีไม่พ้นกันทุกคนเลยนะคะแล้วหลายคนโต้ตอบมา ได้ให้รีบมาอันเนี้ยทุกคนอยากทำนะคะอย่าสร้างความเจ็บปวดให้กันและกันเลยเนาะใครๆก็อยากทำอยากเลือกได้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ชีวิตคนเรานะมันมีปัญหาแตกต่างกัน มันมีปัญหาแตกต่างกันนะคะหลายเรื่องราวที่ต้องรับผิดชอบอันนี้มันเป็นสิ่งที่หนีไม่พ้นแต่บางครั้งเวลา หลายคนพูดไปเนาะ เขาก็จะบอกว่าแถ <laughs> มันไม่ห่วงพ่อแม่จริง นะคะขอบคุณมากมายเนาะแต่ก็จงภูมิใจเถอะนะคะทุกคำพูดมันแสดงออกถึงสิ่งที่เขาเสนอมา ถูกไหมทุกคำพูดเป็นความคิดของเขาเรารู้ปัญหารู้สิ่งที่เราทำอยู่รู้ว่าเราทำได้แค่ไหนและ คุยกับคนที่อยู่ใกล้ตัวให้เข้าใจนะคะเราเป็นลูก มีหน้าที่ดูแลครอบครัวในฐานะเมียฝรั่งเงินทองไม่เคยขาดนะคะแต่การดูแลเนี่ยเราพลาดมันเป็นความรู้สึก ผิดของเราอยู่แล้วทุกๆคนเลยตัวยายจ๋าก็เช่นกันใจจริงอยากทำได้ทุกอย่างนะคะปิ้งปังไปถึงดูแลได้ทุกอย่างโดยไม่ต้องให้ใครเดือดร้อนเลยใจจริงยายจ๋าเนี่ยบอกเลยอยากยกแม่มาอยู่ด้วยด้วยซ้ำนะคะแต่ยายไม่ยอมมา <laughs> แต่เข้าใจเนาะที่นี่มันหนาวนะมันทรมานจะเอาแม่มาขังไว้เนี่ยมองไปไหนก็เหงาพูดภาษาก็ไม่ได้นะคะเนาะคนแก่ เขาเรียกว่าเอาแม่ตามลูกเนี่ยเบลเยียมเอามาง่ายนะเห็นพี่เพื่อนหลายคนเอามานะคะการรักษาก็ยังหายห่วงด้วยซ้ำ แต่สุดท้ายแล้วแม่ก็เลือกนะคำพูดของคนแก่ก็จะบอกโอ๊ย ฉันไม่ไปไหนหรอกตายอยู่บ้านฉันนี่แหละ เป็นโสมเฝ้าทรัพย์อยู่นี่แหละใช่ไหม <laughs> ปิดท้ายบ่นแม่ปิดท้ายแล้วนะคะรักมากคิดถึงมากนะคะบ่นมากให้แม่มีรอยยิ้มเนาะ อยากกอดสุดใจอยากกลับไปนะคะทุกคนต้องสู้เนาะเติมพลังกำลังใจให้กับตัวเองนะคะเราคือคนเก่งเราคือคนสำคัญของพ่อแม่ ยิ้มและจงภูมิใจไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเจอคำพูดอะไรก็ตามนะคะเรารู้ว่าเราทำได้แค่ไหนเราก็จงเติมพลังตรงนั้นให้เต็มที่อย่าเก็บ คำแย่ๆหรือคำพูดของคนอื่นที่ไม่สำคัญในชีวิตเรานะชีวิตในครอบครัวจริงๆเนี่ย มาทำให้เรารู้สึกแย่เลยเนาะอยากให้ทุกคนมีกำลังใจนะคะอยากให้ทุกคนมีพลังเนาะ อยู่ต่างแดนมันก็เหงามันก็เศร้าอยู่แล้วเนี่ย ทุกคนอิจฉาว่าภาพสวยงามนะคะแต่รู้ไหมว่าความเหงาอ่ะมันเหงามากเบิงเด้อพี่น้องหนาวก็หนาว อยู่ตรงนี้นี่บอกตรงว่ามองในวิดีโอว่าสวยนะแต่มองเห็นทุกวันนี้บอกเลยว่าเป็นความเคยชินชินชานะคะ เหงาเศร้าหนาวหนาว มันไม่ใช่เขาเรียกอะไรอะ หาความอดอุ่นในหัวใจ อันนี้โบสถ์วัดนะของฝรั่งเนาะมันไม่เหมือนเข้าวัดไทยที่มีความร่มรื่นมีคำสอนนะเงียบสนิท เงียบสนิทนะมีแต่ความเหงาความหนาวแต่พวกเราอยู่ที่นี่ก็เพียงแค่ ภูมิใจคือหนึ่งยายจ๋ามีครอบครัวมีสามีมีลูก หลายๆคนที่อยู่ที่นี่เพียงตัวคนเดียวมีแค่สามีแล้วทำงานเพื่อส่งครอบครัวก็คือลูกเมียลูกแล้วก็พ่อแม่ที่บ้านอันนั้นน่ะยิ่ง เหงาสุดใจนะคะแต่แม่ๆของท่านก็สู้สุดๆเช่นกันที่จะทำงานเพื่อที่จะวางอนาคตให้ลูกเพื่อให้ลูกสบายกว่าตัวเองนะคะหัวอกคนเป็นแม่ห่วงลูกสุดใจนะคะและคนไกลบ้านหัวอกคนเป็นลูกก็สุดใจที่ ยามแม่เจ็บป่วยนะคะที่ไปไม่ได้เนาะก็ฝากขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านที่อยู่ทางเมืองไทยนะคะไม่ว่าครอบครัวของใครเนาะจงเห็นใจพี่ๆน้องๆของท่านที่ได้มาอยู่ต่างแดนว่าความรู้สึกนี้ นะคะ มันเจ็บปวดมากๆยิ่งถ้าเจอพี่น้องกระทบกระทั่งกับคำพูดว่าป่วยแล้วไม่ไปดูแม่ดูพ่อ นั่นนี่ ย้อนมองอีกทีนะคะเงินก็ขาดไม่ได้คนดูแลก็ขาดไม่ได้แต่วันนี้ถ้าคุณมี โชคดีได้ดูแลพ่อแม่ใกล้ตัวและมีพี่สาวหรือ พี่น้องของคุณได้ช่วยเหลือทาง support ทำเงินตรงนี้ก็จงแบ่งพลังกำลังใจให้เราคนไทยไกลบ้านบ้างนะคะเพื่อที่จะ มีแรงเนาะช่วยเหลือมีแรงสู้งานนะคะมีแรงผลักดันไม่รู้สึกแย่จนเกินไปนะคะแบ่งปันรัก คนละหน้าที่เนาะเมียฝรั่งมีหน้าที่หาเงินทดแทนทุกอย่างด้วยเงินนะคะบางครั้งเงินทำให้เราเจ็บปวดมากๆทำให้เราเจ็บปวดทำให้เรารู้สึกห่างเหินจากครอบครัว ห่างเหินจากชีวิต สมัยก่อนที่นึกถึงยามเด็กยามเรายนยากอยู่ด้วยกัน ยามเรามีพริกกินพริกมีเกลือกินเกลืออันนั้นเป็นบรรยากาศที่ยายจ๋าคิดถึงมากๆแต่ปัจจุบัน ทุกอย่างเป็นเงิน นะคะ ภาระหน้าที่เนาะการเติบโตของครอบครัวพี่น้องเราเข้าใจเรายืนอยู่มุมนอกเรามองเข้าไปเราเข้าใจกับปัญหาแต่คนในกลับเอาความรู้สึกแย่ๆฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาความรู้สึกแย่ๆเอาคำพูด ในมุมที่คุณคิดมาทำร้ายคนไทยไกลบ้านหรือว่าพี่สาวน้องสาวนะคะหรือญาติญาติของคุณที่ได้ขึ้นชื่อว่าเมียฝรั่งเนาะ เห็นใจเราเห็นใจเขานะคะรักเราบ้างอย่ารักแค่เงินเราเลยพี่น้องจ๋าเนาะและทุกๆคนนะคะจงภูมิใจวันนี้นะเรามาถึงวันนี้ก็คือความอดทนและเราก็ได้เป็นผู้ให้ตลอดมานะคะถึงแม้จะมีคำพูดแย่ๆแต่เราภูมิใจเรารักเขาเราทิ้งเขาไม่ได้เราก็ต้องสู้กันต่อไปนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงปังดนนะคะเจอคนที่รักเจอคนที่เข้าใจและดูแลครอบครัวเราได้กันทุกๆท่านค่ะไปแล้วไปแล้วอีแจ๋วทำงานก่อนเด้อพี่น้องจ๋าสู้ๆค่ะ